สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่มวยหยุดโลกเมื่อคืนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคู่ไฮไลท์ คู่เอก และรองคู่เอก วันนี้จะมาไล่เรียงดูว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดการพลิกล็อกมโหฬารระหว่างนาบิลกับนิโค คาริโล และก็ทีเด็ดของตะวันฉายที่น็อกซุปเปอร์บอนไปได้อย่างง่ายดายในยกที่ 2 โอ้ย อ้าว คือสิมาเก่งหลังเกมแท้เนาะ มวยมันชกไปแล้ว มาเว้าจั่งใดมันก็คือดอก และนาบิลฟลุ๊คหรือเปล่าที่ชนะน็อกและดับฝันนิโค คาริโลไปในเพียงแค่ยกแรก รวมทั้งฟอร์มของนาบิลนั้นฮอตเหลือเกินในช่วงนี้ ว้าย ลองเบิ่งแล้วกับนาบิล ก้านคอดอกนั้นน่ะ เกือบได้ไปคุยกับพระอินทร์พุ้นแล้ว <laughs> เรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลย ระหว่างนิโค คาริโลกับนาบิล อานันท์ เดิมทีไฟต์นี้เป็นการป้องกันแชมป์ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับนิโค คาริโล แต่เนื่องจากซุปเปอร์เล็กมีอาการบาดเจ็บ จึงต้องถอนตัวไป และบอสชาตรีได้จัดให้นาบิลขึ้นมาประกบกับคาริโลเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลในเมื่อคืนที่ผ่านมา และหาผู้ชนะไปชิงแชมป์ตัวจริงกับซุปเปอร์เล็กในไฟต์ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นต่อไป ในไฟต์นี้นาบิลถือว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ขึ้นมาชิงแชมป์ว่าง เพราะว่าลำดับของนาบิล หรือพูดตรงๆ ก็คือในรุ่นนี้ยังมีตัวเก๋ามากกว่านาบิลอยู่ แต่บอสชาตรีก็ดันให้นาบิลขึ้นมาประกบ ทำให้แฟนมวยหลายคนคิดว่านาบิลนั้นจะมากองอ้อเยาะให้นิโคสังหารในไฟต์นี้ รวมถึงมีคนประกาศในโซเชียลว่าจะยอมกินขี้ถ้านาบิลชนะนิโคได้ ซึ่งนาบิลกำลังตามหาตัวอยู่ โอ้ย ผู้ใดเนาะ อ้าว ประกาศปานนั้นคือมั่นใจคักแท้ โอ้ย อย่าให้เขานำพ้อเด้อ อ้าว ได้กินขี้แท้ๆ เด้เจ้างานนี้ <laughs> หมัดหมัดมวยมวย กำปั้นบ่มีฮูนะ คือได้ไปมั่นใจคักแท้ อ้าว และมีแฟนมวยหลายๆ คนมั่นใจว่านาบิลไม่สามารถชนะนิโค คาริโลได้แน่ในไฟต์นี้ เพราะว่าด้วยความแข็งแกร่งของนิโค รวมถึงหมัดอันหนักหน่วง และประสบการณ์ในการต่อสู้ของเขานั้นโชกโชน 15 ไฟต์หลังมานี้เขาไม่แพ้เลย และส่วนใหญ่ชนะน็อกนักมวยไทยด้วยซ้ำไป ดังนั้นเซียนต่างๆ จึงมั่นใจว่าไฟต์นี้นิโคกินหมูแน่นอน ปะโธ่ ผู้ใดสิมาสร้างดูถูกนาบิลคักแท้ อ้าว บ่เห็นบ่ แทงเขากุหลาบดำกองอ้อยอมาแล้ว บ่เห็นบ่ อ้าว ซอลินอูนี่ ว่าแม่นกระสอบทรายเคลื่อนที่พุ้นแล้ว ย่างเข้ามาให้นาบิลเทิงเตะเทิงถีบเทิงฟันศอก อ้าวเอ้ย เมียฮอดบ้านบ่ได้ย่าง 3 คืนพุ้นบ่ แต่ทว่าในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นทางด้านนาบิลที่ถวายอาวุธให้กับนิโค คาริโล ทั้งที่ไม่ได้เป็นมัคทายก ถวายทั้งศอก ถวายทั้งเข่า ถวายทั้งแข้งเข้าก้านคอ จนนิโคลงไปคุยกับพื้นอยู่สองสามครั้ง และกรรมการก็จับแพ้ไปในที่สุด นิโคเองก็ยังงงๆ อยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาในไฟต์นี้ ก่อนแข่งมั่นใจเป็นอย่างมากว่าไฟต์นี้นาบิลจะเป็นได้แค่ทางผ่านของเขา เปิดตัวปานพระราชา หมอบคือจั่งอันนายนี่นะ อาวเอ้ย โอ้ย โอ้ย บ่อยากเว้าดอก แต่ว่ามันหมอบดีอีหลีอาว ก้านคอดอกนั่น โอ้ย จำบ่ลืมเลยอาวเอ้ย จะมันงามซะดอกนั่นแหม บอกแล้วอย่ามั่นใจหลายอาวเอ้ย หมัดหมัดมวยมวยมันบ่เข้าไผออกไผเด้อาวเอ้ย กำปั้นบ่มีฮูเนาะ ตำไปนี่ล้มปางงางคือกันนี่ไผก็เลย ไฟต์นี้เปิดตัวมา นิโคเดินใส่ ต่อยซ้ายต่อยขวา และเจาะยาง เพราะเห็นว่านาบิลสูงใหญ่ ขาอาจจะไม่แข็งแกร่งมากนัก กะว่าจะเจาะยางต่อยลำตัวแล้วต่อยหมัดบนสลับล่าง จะทำให้น็อกนาบิลได้ แต่ว่านิโคเขาคิดผิดที่เดินดุ่มๆ เข้ามา ไม่คิดว่านาบิลจะเล่นงานเขาด้วยการดักต่อยหนึ่งสอง จนทำให้เขาพลาดร่วงลงไปในนับแรกนั่นเอง เขาพลาดเพราะว่าด้วยความมั่นใจของเขาว่าหมัดของเขาจะสามารถสยบนาบิลได้ แต่ผิดคาด นาบิลนั้นเป็นนักมวยที่มีอาวุธหลากหลาย ถึงแม้จะไม่หนักมาก แต่ก็ว่าคมทุกลูก คมทุกดอก น็อกมาก็หลายคนแล้ว อย่างนักรบก็เจอหมัดนาบิลลงไปกองอ้อเยาะเหมือนกัน สรุปแล้วคู่นี้เป็นเพราะว่านิโคมีความมั่นใจเกินไป ด้วยไฟต์ที่ผ่านมาเขาสามารถชนะน็อกมวยไทยมาได้ตลอด ทำให้นัดนี้เขาย่ามใจว่านาบิลไม่มีอะไร ทำให้เขาได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ นี่แหละนักมวยไทย ความมั่นใจมีได้ แต่อย่าให้มันเกินไป เพราะว่าอาวุธมวยไทยนั้นอันตรายทุกจังหวะและทุกนาที นับแต่นี้เขาคงรู้จักชายที่ชื่อว่านาบิล อานันท์ไปอีกนานเลยทีเดียว คู่ต่อมาคือคู่เอกของรายการ นั่นคือการล้างตาของซุปเปอร์บอนกับตะวันฉายในไฟต์ที่ 2 นี้ แต่ทว่าไฟต์นี้ไม่เป็นไปดังที่ซุปเปอร์บอนต้องการ เพราะว่าเขานั้นชกด้วยความรัดกุมในยกแรก แต่ยกที่ 2 นั้นด้วยความที่เขามั่นใจมากในไฟต์นี้ เพราะว่าซ้อมมาดี ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าหาและหวังบดขยี้ตะวันฉายตั้งแต่ยกเนิ่นๆ แต่ซุปเปอร์บอนวางแผนมาผิด เพราะคิดว่าตะวันฉายไม่มีอะไร เพราะสองไฟต์ที่ผ่านมาตะวันฉายนั้นโดนโห่และได้รับคำวิจารณ์จากโซเชียลเป็นจำนวนมาก ว่าเขาควรจะแพ้โจ ณัฐวุฒิ และไฟต์แรกนั้นซุปเปอร์บอนคิดว่าเขาไม่น่าแพ้ และที่สำคัญเขาคิดว่าไฟต์นี้เขาจะจัดการตะวันฉายได้ แต่ทว่าในทางกลับกัน ตะวันฉายนั้นกลับซ้อมหนักและมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนที่กล่าวหาเขาว่าเขานั้นคือของจริง และจะสามารถชนะซุปเปอร์บอนให้ได้อีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นพิเศษ พร้อมทั้งทีมงานได้วางแผนในการใช้หมัดมากขึ้น รวมถึงใช้จังหวะในการดักต่อยซุปเปอร์บอน เพราะเขามองว่าซุปเปอร์บอนไฟต์นี้จะต้องเดินเข้าหาเขาอย่างแน่นอน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในไฟต์นี้ล้วนเป็นแผนการของเขาทั้งสิ้น ชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในครั้งนี้ ทำให้ตะวันฉายมีความมั่นใจที่จะไปชิงเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งกับซุปเปอร์บอนอีกต่างหาก ว้าย คันเก่งปานนี้ วางแผนมาดีปานนี้ เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งนี่ก็ โอ้ย ส่ำหมูในอวยของตะวันฉายตัวนี้ แต่ทว่าถ้ามีไฟต์ที่ 3 ก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าบทเรียนสองครั้งที่ผ่านมาอาจทำให้ซุปเปอร์บอนสุขุมและรัดกุมในการชกมากขึ้น สิมาสุขุมสิคุมหยังอาวเอ้ย นับมื้อแฮ่งอายุมากขึ้น แฮ่งสิเสียเปรียบตะวันฉายไปหน้าละอาวเอ้ย นักมวยอะ ถ้าได้ชนะสองไฟต์แล้วความมั่นใจสูงคือหยังนี่ โอ้ย มันสิกลับมาพลิกล็อกยากอยู่ดอกอาวเอ้ย ไฟต์ที่ 3 ก็เลย สรุปไฟต์นี้ซุปเปอร์บอนมีความตั้งใจเป็นอย่างมาก และก็ทุ่มเทฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก เป็นที่น่าเสียดายและก็เสียใจแทนเขาเป็นอย่างยิ่ง หมัดมวยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในพริบตา ถ้าไฟต์นี้รัดกุมให้มากกว่านี้ แล้วลุ้นกันไปถึง 5 ยก ก็ใช่ว่าตะวันฉายจะแบเบอ เพราะอาวุธของซุปเปอร์บอนนั้นก็ประมาทไม่ได้สักวินาที อยู่ที่ว่าใครจะโดนของใครก่อนกัน แต่ไฟต์นี้ซุปเปอร์บอนโดนของตะวันฉายก่อน และก็กลับคืนมาไม่ได้ ว้าย ถืกหมัดจังๆ ปานนั้นสิกลับมาจั่งใด อ้าว เจ้าเว้าเบิ่งเนาะ เลยกลายเป็นชัยชนะที่ง่ายดายของตะวันฉาย ทั้งที่ไฟต์นี้ผู้คนต่างคิดว่าจะเป็นไฟต์ที่ดุเดือดและสูสีกันมากที่สุด และแล้วก็เป็นเหมือนไฟต์ใหญ่ๆ ที่ผ่านมา เกมจบลงอย่างสายฟ้าฟาด อย่างเช่นซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้ก็เหมือนกัน ยังไม่ทันได้ดูเลย ไฟต์ใหญ่ๆ มันเป็นหยังคือน็อกกันไวแท้ อ้าว ว่าสิเบิ่งมันๆ ม่วนๆ ดุเดือดเลือดพล่านเนี่ยก็เลย โอ้ย จบไวขนาดเลย มื้อคืนนี้ก็เลย โอ้ย เสียอารมณ์เลย ถ่าบักโดนหนึ่ง ชกแป๊บเดียว สรุปแล้วหมัดมวยเหมือนกล้วยทอด แล้วแต่สวรรค์สรรสร้างมา ใครจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ ใครจะได้เป็นพระรอง วันนี้โชคชะตาฟ้าลิขิตให้ตะวันฉายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวันแชมเปี้ยนชิพคนต่อไปนั่นเอง สิมาโชคชะตาฟ้าลิขิตอีหยังอาวเอ้ย บ่แม่นโค้ชโย่ง ฝีมือล้วนๆ นั่นแหละ เขาเก่งกันย่องว่าเขาเก่งเนี่ย โอ้ย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเก่งหลังเกมในไฟต์ต่อไป วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ใครฟังแล้วชอบจงชอบใจ อย่าลืมกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องพากย์ส่อหล่อด้วยนะครับผม วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ